ถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปี และชีวิตในยามค่ำคืนของคุณถูกควบคุมโดยห้องน้ำ ถ้าคุณรู้สึกว่าปัสสาวะไม่แรงเหมือนเคย รู้สึกปวดปัสสาวะบ่อยขึ้น และความภาคภูมิใจในตัวเองกำลังลดน้อยลง คุณต้องฟังเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะเพราะวิตามินชนิดหนึ่งที่หมอส่วนใหญ่มองข้าม อาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ขาดไปในการช่วยให้ต่อมลูกหมากของคุณ ยุบลงอย่างเป็นธรรมชาติในเวลาเพียง สิบแปด ชั่วโมง นี่ไม่ใช่การโฆษณาเกินจริง แต่มันคือสิ่งที่วิทยาศาสตร์และผู้ชายจริงๆกำลังเริ่มค้นพบ หมอชื่อโดโอ พิมลดาค่ะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะและสุขภาพชาย มีประสบการณ์กว่า สาม ทศวรรษในการช่วยเหลือผู้ชายแบบคุณ ให้ได้ความแข็งแรงการนอนหลับ และความเป็นชายกลับคืนมา และในวันนี้ หมอจะมาเปิดเผยความจริงที่วงการแพทย์ได้ซุกซ่อนไว้เงียบๆมานานหลายปี คุณรู้ไหมคะว่าเราถูกสอนให้เชื่อว่าการปัสสาวะบ่อย และปัญหาต่อมลูกหมากเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแก่ชรา แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอาการบวมอาการปวดปัสสาวะบ่อย และการนอนหลับที่ไม่ต่อเนื่องตลอดคืน สามารถสืบย้อนไปถึงการขาดวิตามินที่สำคัญ ห้า ชนิดที่ต่อมลูกหมากของคุณต้องใช้ในการทำงาน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าร่างกายของคุณไม่ได้พัง แต่มันแค่กำลังขาดสารอาหาร ในวิดีโอนี้หมอจะพาคุณไปทำความรู้จักกับวิตามินที่ทรงพลังทั้งห้าชนิดนี้ทีละตัวว่าทำไมมันถึงสำคัญ มันทำอะไรในต่อมลูกหมากของคุณ และจะเริ่มใช้อย่างไรได้ตั้งแต่วันนี้หมอจะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคุณจะคาดหวังผลอะไรได้บ้างภายใน สิบแปด ชั่วโมง สาม วันและ หนึ่ง สัปดาห์และเมื่อดูจบ คุณจะเข้าใจว่าทำไมวิธีแก้ปัญหาต่อมลูกหมากถึงอยู่ในมือของคุณมาโดยตลอด ก่อนที่เราจะเริ่มกันหากคุณจริงจังกับการฟื้นฟูสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดและเปลี่ยนชีวิตที่สร้างขึ้น เพื่อผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปี โดยเฉพาะ และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์พิมพ์พึงหนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อให้หมอรู้ว่ามันได้ผลสำหรับคุณ แต่ถ้าไม่พิมพ์ศูนย์นะคะ ความคิดเห็นของคุณจะช่วยให้หมอสามารถช่วยเหลือคุณได้ดียิ่งขึ้น เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่วิตามินตัวแรกที่ทรงพลังที่สุดที่ต่อมลูกหมากของคุณกำลังร้องขออย่างเงียบๆ นั่นคือวิตามินดี นี่ไม่ใช่วิตามินสำหรับกระดูกหรืออารมณ์เท่านั้น แต่มันคือสวิตช์หลักที่ควบคุมการอักเสบ ความสมดุลของฮอร์โมน และการซ่อมแซมต่อมลูกหมาก และถ้าคุณขาดวิตามินตัวนี้ ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่อายุเกิน หกสิบ ปีมักจะเป็นเช่นนั้น สารอาหารง่ายๆเพียงตัวเดียวนี้อาจเริ่มทำให้ต่อมลูกหมากของคุณยุบลงและบรรเทาอาการได้ในเวลาเพียง สิบแปด ชั่วโมง ให้หมอแสดงให้ดูนะคะว่ามันทำงานอย่างไร อี ไน น็อก วิตามินดี ผู้บัญชาการการต่อต้านการอักเสบ หมอไม่เคยลืมคนไข้คนหนึ่งของหมอเลยค่ะ คุณลุงสมชายอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นคนที่ยังดูเฉียบคมแต่เหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด เขาเดินเข้ามาในห้องทำงานของหมอ พร้อมกับขอบตาดำคล้ำ และความคับข้องใจที่คุณสัมผัสได้ทันทีที่เขานั่งลง เขาบอกหมอว่า คุณหมอครับผมต้องลุกมาฉี่คืนละห้าครั้ง ผมไม่ได้นอนหลับสนิทมาเป็นปีแล้ว ผมกำลังจะบ้าตาย และรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังสรยศผม เช่นเดียวกับผู้สูงอายุชายหลายๆคน คุณลุงสมชายเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องเจอเมื่ออายุมากขึ้น แต่เมื่อหมอดูผลตรวจเลือดของเขา ตัวเลขที่เด่นชัดก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าเรา เขาขาดวิตามินดีอย่างรุนแรง และในตอนนั้นเองหมอรู้ว่าเราเจอเป้าหมายแรกแล้ว วิตามินดีเป็นมากกว่าวิตามิน มันคือฮอร์โมน มันสื่อสารโดยตรงกับเซลล์ของคุณ และปิดสวิตช์การอักเสบที่ทำให้ต่อมลูกหมากของคุณบวม ต่อมลูกหมากของคุณเต็มไปด้วยตัวรับวิตามินดี และเมื่อมันไม่ถูกกระตุ้น เนื้อเยื่อจะเริ่มเติบโตหนาขึ้น และบีบรัดท่อปัสสาวะ ผลที่ตามมาคือการต้องเข้าห้องน้ำตลอดเวลา การนอนหลับที่ถูกขัดจังหวะ ปัสสาวะไม่พุ่ง และความรู้สึกสิ้นหวังที่เพิ่มมากขึ้น งานวิจัยชี้ชัดว่าระดับวิตามินดีที่ต่ำมีความเชื่อมโยง โดยตรงกับต่อมลูกหมากโต และอาการทางปัสสาวะที่แย่ลง แต่ส่วนที่ทรงพลังคือ เมื่อคุณฟื้นฟูระดับวิตามินดีสามให้กลับมาเป็นปกติ ต่อมลูกหมากของคุณจะเริ่มสงบลง การอักเสบจะลดลง การไหลเวียนของเลือดจะดีขึ้น และผู้ชายหลายคนสังเกตเห็นความแตกต่างในเวลาเพียง สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สำหรับคุณลุงสมชายการเปลี่ยนแปลงนั้นเปลี่ยนชีวิตไปเลยค่ะ เราให้คุณลุงทานวิตามินดี สาม ขนาด ห้า ศูนย์ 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 ยู ทุกวัน ควบคู่ไปกับวิตามิน เค สอง เพื่อช่วยนำแคลเซียมออกจากต่อมลูกหมากและเข้าไปในกระดูก ซึ่งเป็นที่ที่มันควรจะอยู่ เรายังให้เขาออกไปรับแดดยามเช้า สิบห้า นาที ในวันที่ สาม เขาโทรหาหมอ และพูดว่าคุณหมอครับเมื่อคืนผมนอนหลับยาวเลย ผมลืมไปแล้วว่าความรู้สึกแบบนี้เป็นยังไง เขาได้การพักผ่อนกลับคืนมา อารมณ์ดีขึ้น และความมั่นใจก็กลับมา ไม่ใช่เพราะเราให้ยาเขา แต่เพราะเราให้สิ่งที่ร่างกายของเขาขาดหายไป และนี่คือส่วนที่ยังทำให้หมอหงุดหงิดใจอยู่เสมอ หมอส่วนใหญ่อะไม่เคยตรวจเรื่องนี้ พวกเขามักจะสั่งยาผ่าตัด หรือยาในกลุ่ม Alpha Blockers แต่พวกเขาไม่เคยถามคำถามง่ายๆว่าต่อมลูกหมากของคุณกำลังร้องหาวิตามินดีอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ ปี มีโอกาสสูงที่คุณจะมีระดับวิตามินที่สำคัญนี้ต่ำ แต่การแก้ไขอาจเป็นขั้นตอนที่ง่าย และทรงพลังที่สุด ที่คุณสามารถทำได้เพื่อเริ่มทำให้ต่อมลูกหมากของคุณยุบลงอย่างเป็นธรรมชาติ และในขณะที่วิตามินดีเป็นรากฐานมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ เพราะต่อไปเราจะพูดถึงวิตามินอีกตัวที่ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากที่เสียหาย จากภายในสู่ภายนอกฟื้นฟูความยืดหยุ่น การไหลเวียน และการทำงานในแบบที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้อยู่กับหมอก่อนนะคะคุณไม่อยากพลาดเรื่องนี้แน่ R วิตามิน E ช่างซ่อมแซมระดับเซลล์ เมื่อหมอพบกับคุณลุงวิรัชครั้งแรกเขาอายุ หกสิบแปด ปีเป็นวิศวกรเกษียณที่ภูมิใจในความสามารถในการซ่อมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือประตูที่พังแต่เมื่อนั่งอยู่ตรงหน้าหมอเขาพูดบางอย่างที่หมอไม่มีวันลืมคุณหมอครับผมซ่อมทุกอย่างในบ้านได้แต่ผมซ่อมเรื่องนี้ไม่ได้เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย เรื่องนี้คือต่อมลูกหมากของเขาอาการปวดปัสสาวะบ่อยความรู้สึกไม่สบายตัวปัสสาวะอ่อนแรงจนเขาสูญเสียความมั่นใจที่จะออกจากบ้านเขาลองทานอาหารเสริมลองใช้ยาแต่ก็ไม่มีอะไรได้ผล สิ่งที่เขาไม่รู้ และสิ่งที่ผู้ชายหลายคนไม่รู้ก็คือกุญแจสำคัญในการซ่อมแซมต่อมลูกหมากที่บวมแข็งและแก่ช้าอาจอยู่ในวิตามินง่ายๆเพียงตัวเดียวนั่นคือวิตามิน อี คนส่วนใหญ่คิดว่าวิตามิน อี เป็นอาหารเสริมสำหรับผิวหรือสารต้านอนุมูลอิสระสำหรับหัวใจแต่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าวิตามิน อี ในรูปแบบเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทโคไตรอีนอล โทโคทรีนอลส์นั้นทำได้มากกว่านั้นมากนี่ไม่ใช่แค่สารต้านอนุมูลอิสระแต่มันคือช่างซ่อมแซมระดับเซลล์พวกมันจะดำดิ่งเข้าไปในเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากที่เสียหายกำจัดภาวะเครียดออกซิเดชัน oxidative stress และเริ่มฟื้นฟูความยืดหยุ่นการไหลเวียนและการทำงานในระดับจุลภาค เมื่อหมอตรวจดูผลเลือดของคุณลุงวิรัชหมอเห็นว่าเขาเคยทานแค่อัลฟาโทโคฟีรอล alpha tocopherol พื้นฐานซึ่งเป็นรูปแบบที่พบได้ทั่วไปในวิตามินรวมราคาถูกแต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสมการเท่านั้นปรากฏว่าโทโคไตรอีนอล ซึ่งเป็นรูปแบบที่หายากและทรงพลังกว่าของวิตามิน อี มีประสิทธิภาพมากกว่าในการลดขนาดต่อมลูกหมากบรรเทาการอักเสบและย้อนกลับความเสียหายระดับเซลล์ที่สะสมมานานหลายปี หมอเปลี่ยนให้เขาทานวิตามิน อี แบบครบวงจรที่อุดมไปด้วยโทโคไตรอีนอลและ mixed tocopherol mixed tocopherols และให้เขาทานทุกวันพร้อมกับไขมันดีเช่นอะโวคาโดหรือน้ำมันมะกอกภายในสองสัปดาห์บางอย่างก็เปลี่ยนไปเขาไม่ต้องตื่นนอน สี่ถึงห้า ครั้งต่อคืนอีกต่อไปการเข้าห้องน้ำของเขาลดลงการไหลของปัสสาวะดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดเขารู้สึกมีความหวังอีกครั้งนั่นคือความมหัศจรรย์ของการซ่อมแซมระดับเซลล์ที่ตรงจุดต่อมลูกหมากของคุณประกอบด้วยท่อเล็กๆและใยกล้ามเนื้อนับพันเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดแผลเป็นหรือแข็งตัวจากการอักเสบและอายุที่มากขึ้นอาการต่างๆก็จะปรากฏขึ้นแต่เมื่อเราป้อนสารอาหารที่เซลล์ต้องการอย่างแท้จริงพวกมันก็จะเริ่มฟื้นฟูตัวเองอย่างช้าๆเงียบยิบแต่ทรงพลังตาโต้ วิตามิน อี ไม่ใช่แค่อาหารเสริมแต่มันคือผู้ฟื้นฟูผู้สร้างใหม่เป็นช่างที่ทำงานลึกลงไปในเครื่องยนต์แห่งความเป็นชายของคุณและการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ใช่เรื่องน่าทึ่งในตอนแรกแต่มันเป็นเรื่องจริงและยั่งยืนสำหรับผู้ชายอย่างคุณลุงวิรัต บี นี่คือจุดเริ่มต้นของการได้อิสรภาพกลับคืนมา ทีนี้เรื่องราวจะน่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะเพราะในขณะที่วิตามินอีซ่อมแซมเนื้อเยื่อวิตามินตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงจะช่วยสร้างรากฐานของต่อมลูกหมากของคุณขึ้นมาใหม่นั่นคือโครงสร้างเนื้อเยื่อเกี่ยวพันและเส้นทางการกำจัดของเสียหากไม่มีมัน ต่อมลูกหมากของคุณจะไม่สามารถระบายของเสียได้อย่างเหมาะสมและการอักเสบก็จะยังคงอยู่แต่เมื่อคุณกระตุ้นสารอาหารตัวต่อไปนี้ทุกอย่างจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างแท้จริงและทรงพลังอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ตัวต่อไปนี้อาจเป็นตัวที่ถูกมองข้ามมากที่สุดสั่น วิตามินซีผู้สร้างคอลลาเจนและนักล้างพิษ ไม่กี่เดือนก่อนหมอได้พบกับสุภาพบุรุษท่านหนึ่งชื่อคุณลุงชาติชายที่คลินิกเขาอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเป็นนักดนตรีแจ๊สเกษียณอายุที่มีน้ำเสียงทุ้มลึกและเปี่ยมไปด้วยปัญญาจากประสบการณ์หลายปีแต่วันนั้นน้ำเสียงของเขาต่างออกไปเหนื่อยล้าและคับข้องใจ คุณหมอครับเขาพูดเมื่อก่อนผมเป่าซัมเป็ดได้ทั้งคืนแต่ตอนนี้แค่จะนอนให้ผ่านคืนเดียวโดยไม่ลุกไปห้องน้ำห้าครั้งยังทำไม่ได้เลยผมรู้สึกเหมือนร่างกายของผมกำลังจะพังเมื่อเราพูดคุยเกี่ยวกับวิถีชีวิตอาหาร และระดับสารอาหารของเขามีบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นมาเช่นเดียวกับผู้สูงอายุชายหลายๆคนคุณลุงชาติชายได้รับวิตามินซีไม่เพียงพอและสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเรื่องนี้ไม่เพียงส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของเขาเท่านั้นแต่ยังเชื่อมโยงโดยตรงกับการอ่อนแอของโครงสร้างต่อมลูกหมากและความสามารถของร่างกายในการล้างพิษและรักษาตัวเอง คุณรู้ไหมคะว่าวิตามินซีเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการรักษาเนื้อเยื่อเกี่ยวพันและความสมบูรณ์ของหลอดเลือดภายในต่อมลูกหมากเมื่อเราอายุมากขึ้นการผลิตคอลลาเจนตามธรรมชาติของเราจะช้าลงหากไม่มีคอลลาเจนเพียงพอโครงสร้างของต่อมลูกหมากจะเปราะบางมากขึ้นยืดหยุ่นน้อยลงและมีแนวโน้มที่จะอักเสบและบวมได้ง่ายวิตามินซีช่วยสร้างโครงสร้างเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนั้นขึ้นมาใหม่ ทำให้ต่อมมีโอกาสฟื้นฟูรูปร่างและการระบายที่เหมาะสมแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่มันทำวิตามินซียังมีบทบาทสำคัญในการขับสารพิษและสนับสนุนการผลิตกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระของร่างกายนั่นหมายความว่ามันช่วยลดภาวะเครียดออกซิเดชันในต่อมลูกหมากลดการอักเสบและกำจัดของเสียที่อาจตกค้างและสร้างความระคายเคืองต่อต่อม เมื่อคุณลุงชาติชายเริ่มทานวิตามินซีในรูปแบบไลโปโซม ไลโปโซแมล วิตามินซี คุณภาพสูงเพียงหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ มิลลิกรัมในตอนเช้าและอีกครั้งในตอนกลางคืนบางอย่างก็เปลี่ยนไปมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่ในช่วงสิบวันอาการปวดปัสสาวะบ่อยของเขาก็เริ่มบรรเทาลงการเข้าห้องน้ำลดลงเขารู้สึกควบคุมได้มากขึ้นและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาบอกว่าเขานอนหลับได้ตลอดทั้งคืนคำพูดของเขาติดอยู่ในใจหมอคุณหมอครับผมรู้สึกเหมือนได้ถอนหายใจยาวๆเสียที นั่นคือความงดงามของสารอาหารชนิดนี้ มันไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้รับความสนใจเท่ากับยาหรูๆหรือการผ่าตัด แต่มันทำงานอย่างเงียบๆและทรงพลังเพื่อฟื้นฟูรากฐานการทำงานของต่อมลูกหมากของคุณ มันสร้าง มันปกป้อง มันรักษา และเมื่อรวมกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่เหมาะสม การดื่มน้ำ การเคลื่อนไหว และการลดน้ำตาล วิตามินซีสามารถกลายเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่คุณไว้ใจได้มากที่สุดในเรื่องสุขภาพต่อมลูกหมาก ทีนี้นี่คือส่วนที่ผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามค่ะ เพราะแม้ว่าเนื้อเยื่อของคุณจะแข็งแรง และร่างกายของคุณกำลังล้างพิษแต่ถ้าฮอร์โมนของคุณไม่สมดุล ต่อมลูกหมากก็จะยังคงอักเสบ และถูกรบกวนอยู่ และมีวิตามินชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ช่วยลดฮอร์โมนเอสโตรเจน ส่วนเกิน และช่วยให้เทสโทสเตอโรนกลับมาทำหน้าที่ของมันได้อีกครั้ง ถ้าต่อมลูกหมากของคุณรู้สึกดื้อและตอบสนองช้า นี่อาจเป็นเหตุผลค่ะ เรามาคุยเรื่องนี้กันต่อ สี่ วิตามิน บี หก ผู้รักษาสมดุลฮอร์โมน หมอจำผู้ชายคนหนึ่งได้ชื่อคุณลุงประเสริฐ ซึ่งมาพบหมอตอนอายุ เจ็ดสิบ ปี เขาเป็นอดีตโค้ชฟุตบอลของโรงเรียนมัธยม ยังคงเฉียบคมและภาคภูมิใจ แต่เห็นได้ชัดว่ารู้สึกไม่สบายตัว เขาบอกหมอว่าเขาไม่ชอบหมอ และแน่นอนว่าเขาไม่ชอบพูดเรื่องต่อมลูกหมากของเขาแต่หลังจากเงียบไปนาน เขาก็ยอมรับว่าคุณหมอครับ ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไปแล้ว ผมเหนื่อยตลอดเวลาและทุกอย่างข้างล่าง นั่นมันรู้สึกผิดปกติไปหมด สิ่งที่ลุงประเสริฐกำลังอธิบายไม่ใช่แค่ความรู้สึกไม่สบายทางกาย แต่มันคือความไม่สมดุลของฮอร์โมนอย่างแท้จริง และฮีโร่ที่ไม่มีใครพูดถึงในเรื่องนี้คือวิตามิน บี หก กว่าที่ผู้ชายส่วนใหญ่จะถึงวัย หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ร่างกายจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังเทสโทสเตอโรนลดลง เอสโตรเจนเพิ่มขึ้น และต่อมลูกหมากก็กลายเป็นสนามรบที่โชคร้ายสำหรับความไม่สมดุลนั้น ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวด้วย ซ้ำว่าพวกเขามีเอสโตรเจนมากเกินไป และมีเทสโทสเตอโรนที่ทำงานได้ไม่เพียงพอ และนั่นสามารถนำไปสู่การบวมของต่อมลูกหมาก การไหลของปัสสาวะที่ช้า และความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ได้ โดยตรงข้ามวิตามิน บี หก มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องนี้ มันช่วยให้ตับกำจัดฮอร์โมนเอสโตรเจนส่วนเกินออกไปป้องกันไม่ให้มันสะสมในร่างกาย นอกจากนี้ยังสนับสนุนสุขภาพของสารสื่อประสาท ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ชายบางคนถึงรู้สึกปลอดโปร่งสงบขึ้นหรือแม้กระทั่งเบาใจขึ้นหลังจากฟื้นฟูระดับ บี หก ของพวกเขา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับต่อมลูกหมากคือ มันช่วยนำระบบฮอร์โมนกลับสู่สมดุลอย่างเงียบๆ แต่มีประสิทธิภาพ เมื่อหมอให้คุณลุงประเสริฐเริ่มทาน บี หก ห้าสิบ มิลลิกรัม ในรูปแบบที่ออกฤทธิ์ได้ทันทีคือ บี ห้า เรายังได้เพิ่มวิตามิน B รวม B Complex เพื่อสนับสนุนระบบทั้งหมด ภายในไม่กี่สัปดาห์เขากลับมาเป็นคนละคน พลังงานของเขากลับมา เขานอนหลับดีขึ้น และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาบอกว่าต่อมลูกหมากของเขาไม่รู้สึกเหมือนระเบิดเวลาทุกครั้งที่ลุกขึ้นจากโซฟาอีกต่อไป เขาพูดติดตลกว่า ผมไม่ได้กลับไปเป็นหนุ่มอายุ ยี่สิบ หรอกนะ แต่ผมเป็นคนอายุ เจ็ดสิบ ในเวอร์ชันที่ดีขึ้นมาก นั่นคือพลังของ บี หก มันไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนฮอร์โมน แต่มันให้เครื่องมือที่ร่างกายต้องการในการจัดการฮอร์โมนอย่างชาญฉลาด เหมือนที่เคยเป็นเมื่อคุณยังหนุ่ม และเมื่อคุณสนับสนุนสมดุลภายในนั้น ทุกอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยนไป การอักเสบที่น้อยลง การไหลของปัสสาวะที่แรงขึ้น การพักผ่อนที่ลึกขึ้น และความมั่นใจที่กลับคืนมา ซึ่งมาจากการรู้สึกสมดุลอีกครั้ง สิ่งที่น่าทึ่งคือมีผู้ชายจำนวนมากที่ขาด บี หก และไม่เคยรู้ตัวเลย การบริโภคอาหารแปรรูป แอลกอฮอล์ และความเครียดเป็นเวลาหลายปีได้ทำลายวิตามินชนิดนี้ไปอย่างเงียบๆ และร่างกายก็ต้องชดใช้โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปี แต่ยังมีจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งในปริศนานี้ และเป็นชิ้นที่หมออยากให้แพทย์พูดถึงกันมากขึ้น เพราะแม้ว่าฮอร์โมนของคุณจะสมดุล และเนื้อเยื่อของคุณกำลังซ่อมแซมตัวเอง แต่ก็ยังมีภัยคุกคามเงียบอย่างหนึ่งที่สามารถทำให้ต่อมลูกหมากแข็งตัว และขัดขวางการไหลเวียนของเลือดจากภายใน นั่นคือการสะสมของแคลเซียม และถ้าคุณไม่รู้วิธีนำแคลเซียมนั้นออกจากต่อมลูกหมากและไปยังกระดูก คุณอาจไม่มีวันรู้สึกเป็นอิสระอย่างเต็มที่โชคดีที่มีวิตามินตัวสุดท้ายที่สามารถจัดการงานนั้นได้ และมันทรงพลังกว่าที่คุณคิดให้หมอแสดงให้ดูค่ะ วูวิตามิน เค สอง ผู้ควบคุมแคลเซียม ไม่นานมานี้มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณลุงอำนาจเดินเข้ามาในห้องทำงานของหมอ เขาอายุ เจ็ดสิบหก ปี เดินโดยใช้ไม้เท้าและถือแฟ้มหนาๆที่เต็มไปด้วยผลตรวจ และใบสั่งยาจากการไล่ตามหาคำตอบมาหลายปี เขามองตาหมอและพูดว่าคุณหมอพิมพ์ลดาครับ ผมทำทุกอย่างที่เขาบอกแล้ว ทั้งยา ทั้งการผ่าตัด ทั้งการคุมอาหารทำไมผมยังรู้สึกเหมือนมีก้อนหินทับกระเพาะปัสสาวะอยู่เลย ก้อนหินในกรณีของคุณลุงอำนาจจะกลับกลายเป็นสิ่งที่หมอส่วนใหญ่ไม่เคยพูดถึง นั่นคือการสะสมของแคลเซียมในต่อมลูกหมาก เมื่อเวลาผ่านไปหากแคลเซียมไม่ถูกนำไปใช้อย่างเหมาะสมในร่างกาย มันสามารถไปสะสมในที่ที่ไม่ควรอยู่ได้ เช่นหลอดเลือดเนื้อเยื่ออ่อน หรือแม้กระทั่งต่อมลูกหมาก และเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ต่อมจะแข็งตัวอักเสบ และไม่สามารถระบายของเสียออกได้เต็มที่ คุณจะรู้สึกถึงแรงกดดัน อาการปวดปัสสาวะบ่อย และการสูญเสียการควบคุม สิ่งที่ลุงอำนาจไม่รู้และสิ่งที่ผู้ชายหลายคนไม่รู้ก็คือวิตามินที่รับผิดชอบในการป้องกันการแข็งตัวนั้น คือวิตามิน เค สอง อย่าสับสนกับวิตามิน เค ที่ช่วยเรื่องการแข็งตัวของเลือด เค สอง จะเป็นตัวบอกแคลเซียมว่าต้องไปที่ไหน นั่นคือเข้าไปในกระดูกและฟันของคุณ ไม่ใช่ในต่อมลูกหมาก หลอดเลือดหรือไต เมื่อหมอเพิ่มวิตามิน เค สอง เอ็ม เค เจ็ด สองศูนย์ศูนย์ ไมโครกรัมเข้าไปในแผนการรักษาของคุณลุงอำนาจ ควบคู่ไปกับ เด สาม ที่เขาทานทุกวัน ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป ภายในสองสัปดาห์ เขารายงานว่ารู้สึกเบาขึ้น แรงกดดันน้อยลง ความตึงลดลง เขาบอกหมอว่าผมไม่รู้ว่าวิตามินนั่นทำอะไร แต่ผมไม่รู้สึกติดขัดอีกต่อไปแล้ว คำว่าติดขัดคือสิ่งที่ผู้ชายอายุเกิน หกสิบ หลายคนรู้สึกเมื่อแคลเซียมเริ่มทำให้ต่อมที่พวกเขาต้องพึ่งพาเพื่อความโล่งสบายแข็งตัวขึ้น เค สอง ทำงานเหมือนตำรวจจราจร นำทางแคลเซียมที่อยู่ผิดที่ผิดทาง และปกป้องเนื้อเยื่ออ่อนของคุณ หากไม่มีมัน ดี สาม ทั้งหมดในโลกอาจทำอันตรายมากกว่าผลดี มานีนา โดยส่งแคลเซียมไปยังบริเวณที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ลงไม่ใช่ดีขึ้น แต่เมื่อมีมันร่างกายของคุณจะทำงานอย่างสอดคล้องกัน เลือดไหลเวียนได้อิสระมากขึ้น เนื้อเยื่อยังคงอ่อนนุ่ม และในที่สุดต่อมลูกหมากของคุณก็มีโอกาสได้หายใจอีกครั้ง วิตามิน เค สอง นั้นหาได้ยากในอาหารสมัยใหม่ พบได้ในชีสที่ผ่านการบ่มไข่แดง และอาหารหมักดองของญี่ปุ่นที่เรียกว่านัตโตตานัตโต แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ได้รับในปริมาณที่เพียงพอจากอาหารเพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปี นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการเสริมอาหารจึงมักเป็นชิ้นส่วนที่ขาดหายไป เป็นคันโยกสุดท้ายที่ช่วยให้ทุกอย่างเข้าที่ และสำหรับผู้ชายอย่างคุณลุงอำนาจ มันคือจุดเปลี่ยน ไม่ใช่แค่เพราะมันบรรเทาอาการ แต่เพราะมันทำให้พวกเขากลับมามีความหวังอีกครั้ง ว่าร่างกายของพวกเขาไม่ได้พัง และการรักษายังคงเป็นไปได้ แม้จะผ่านความผิดหวังมาหลายปีก็ตาม ตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่าถ้าวิตามินทั้ง ห้า ชนิดนี้ทรงพลังขนาดนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณรวมมันเข้าด้วยกัน คุณสามารถคาดหวังผลลัพธ์แบบไหนได้ใน สิบแปด ชั่วโมง ใน สาม วัน ในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ และคุณจะนำทั้งหมดนี้มารวมกันเป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำได้ง่ายๆ แม้ในวัย เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราจะสำรวจกันต่อไปค่ะ อยู่กับหมอนะคะ นี่คือจุดที่ทุกอย่างจะมาบรรจบกัน บทสรุปความจริงที่ไม่มีใครบอกคุณหลังอายุ หกสิบ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ คุณก็รู้แล้วว่าต่อมลูกหมากของคุณไม่จำเป็นต้องควบคุมชีวิตคุณอีกต่อไป การต้องลุกไปเข้าห้องน้ำตอนดึก ปัสสาวะที่อ่อนแรง ความรู้สึกไม่สบายตัว การสูญเสียความมั่นใจ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องเจอเมื่ออายุมากขึ้น แต่มันคือสัญญาณเตือน สัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังขาดบางสิ่งที่จำเป็น บางสิ่งที่แก้ไขได้ เราได้พูดถึงวิตามินดี ผู้บัญชาการการต่อต้านการอักเสบที่ช่วยให้ต่อมลูกหมากที่บวมสงมและฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือด บางครั้งภายในเวลาเพียง สิบแปด ชั่วโมง เราได้สำรวจวิตามินอี ช่างซ่อมแซมระดับเซลล์ที่สร้างเนื้อเยื่อที่เสียหายขึ้นมาใหม่และทำให้ต่อมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเราได้ดูวิตามินซีนักล้างพิษและผู้สร้างคอลลาเจนที่สนับสนุนการระบายโครงสร้างและการรักษาในระยะยาวเราได้เห็นว่าวิตามิน บี หก ช่วยให้ร่างกายของคุณปรับสมดุลฮอร์โมนและลดเสียงรบกวนที่เอสโตรเจนสร้างขึ้นในร่างกายชายสูงวัยอย่างเงียบๆและสุดท้ายเราได้ค้นพบวิตามิน เค สอง ผู้ควบคุมที่นำแคลเซียมออกจากต่อมลูกหมากและกลับไปยังที่ที่มันควรอยู่ทำให้ต่อมของคุณอ่อนนุ่มแข็งแรงและทำงานได้ดีสารอาหารทั้ง ห้า ชนิดนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงไม่ใช่กล่ออุบายแต่มันคือวัตถุดิบที่ต่อมลูกหมากของคุณต้องการมาโดยตลอดและเมื่อคุณมอบมันกลับคืนสู่ร่างกายร่างกายของคุณก็จะตอบสนองบางครั้งช้าบางครั้งรวดเร็วแต่จะเป็นไปในทิศทางของการรักษาเสมอ หมอเห็นมาหลายครั้งเกินกว่าจะมองข้ามได้หมอเคยเห็นผู้ชายในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ หรือแม้แต่ปลาย แปดสิบ กลับมาควบคุมกระเพาะปัสสาวะการนอนหลับความสบายหรือแม้แต่เรื่องบนเตียงได้อีกครั้งเพียงแค่บำรุงระบบที่การแพทย์สมัยใหม่มักจะมองข้ามไป ความจริงที่ไม่มีใครบอกคุณหลังอายุ หกสิบ คือสิ่งนี้ตาคุณยังไม่สายเกินไปที่จะแก้ไขต่อมลูกหมากของคุณไม่ใช่ศัตรูแต่มันคือผู้ส่งสารและเมื่อคุณรับฟังมันเมื่อคุณป้อนสิ่งที่มันขาดไปคุณไม่เพียงแค่ลดอาการบวมแต่คุณยังได้ส่วนหนึ่งของตัวเองที่คุณอาจคิดว่าหายไปตลอดการกลับคืนมา ดังนั้นคำถามของหมอถึงคุณง่ายๆเลยค่ะคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วหรือยังเริ่มตั้งแต่วันนี้เริ่มจากสิ่งเล็กๆแต่จงเริ่มโดยรู้ว่าปีที่ดีที่สุดของคุณอาจยังรออยู่ข้างหน้าและทั้งหมดอาจต้องการเพียงแค่การให้เชื้อเพลิงที่เหมาะสมแก่ร่างกายเพื่อการรักษาให้วิดีโอนี้ช่วยคุณหรือถ้าคุณเชื่อว่าผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปีสมควรที่จะได้ยินความจริงเกี่ยวกับสุขภาพของพวกเขาโปรดพิจารณาสนับสนุนช่องนี้ด้วยการบริจาคเล็กๆน้อยๆทุกบาททุกสตางค์จะช่วยให้หมอสร้างสรรค์เนื้อหาที่เสริมพลังให้ความรู้และฟื้นฟูศักดิ์ศรีให้กับผู้ชายในวัยปลายของชีวิตต่อไปได้เพียงคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อบริจาคตามกำลังการสนับสนุนของคุณมีความหมายมากกว่าที่คุณคิดและมันทำให้ภารกิจนี้ดำเนินต่อไปได้ค่ะ